ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้สิมาต้มยำ กุ้งกับปลาหมึกครับผมตัวนี้ก็สิย่างปลาหมึกแล้วก็ ย่างกุ้งครับผมตัวใหญ่เลย ที่ข้าวซอยตัวนี้เป็นเห็ดโคกครับผม หัวหอมข้าวซอยแล้วอันนี้ข้าวซอยแล้วครับมาใส่เห็ดก่อนครับเห็ดพวกนี้ผ่านการลวกไว้แล้วเด้อ อืมเดี๋ยวนี้ก็มีรากผักชีกระเทียม ตะไคร้หัวข่าครับเดี๋ยวไปขูดเสือมาใส่ครับผม ใส่เห็ดลงไปเลยเนาะ เห็ดลงไปต้มก่อนครับแต่ว่าเห็ดพวกนี้มันลวกไว้แล้ว เดี๋ยวไปต้มจะหน่อยค่อยสิ มาปรุงแล้วก็ใส่หม้อไฟครับผม เอาหมึกเอากุ้งใส่แล้วก็ เสิร์ฟใส่หม้อไฟร้อนๆครับอากาศหนาวแล้ว ทางนี้เป็นที่เด็ดอีกแล้วพี่น้อง นี่แล้วสิมา เล่นขี่ก่อนครับ มาหายขวดแล้วพี่น้องมันครบแล้ว หลังจากซีมตั้งแต่ฝุ่นฝุ่นละปีใหม่ฝุ่น บานมาพาน้ำสองครับก็สิมาขัน เลยบาน เล่นขี่ครับผม <laughs> ขันน้ำออกจากเขาครับผมด้านเขียวเขากับมี เดี๋ยวค่อยมาเบิ้งครับผมตัวนี้ นะครับขามเปียกใส่เลยพี่น้องนี่ใส่อีกครับผมมันต้องออกสมๆเนาะ ค่อยเสียพอเขาต้มยำต้มส้ม เครื่องปรุงเขาบ่มีอย่างไรหรอกพี่น้อง ผงนัวตามลงไปครับกำลังขัวพริกอยู่ ใส่ผงนัว ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็พริก สดที่ว่าเขาซอยไว้ครับผม ใส่เลย ก็ลองขัวพริกแห้งครับผมเพิ่มสีสันแล้วก็ความหอม ของต้มยำเฮา หอมเป้มีพี่น้องมื้อนี้ ขัวพริกแห้งครับ ที่คือว่าเขาขัวครับผมน้ำหอม เราไปโรยหนาน้ำเด้อพี่น้อง สีสันเริ่ม เริ่มแดงครับผม เดี๋ยวสิมาใส่ปลาหมึกกับกุ้งครับ เดี๋ยวเวลาใส่แล้วครับ น้ำซุปนี่ผมซีมเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องใส่กุ้งเลย สอง กุ้งหกตัวแล้วก็ปลาหมึกครับผมเดี๋ยวห้าล้างแล้ว ก็จะใส่พวกนั้นลงใส่หัวหอมลงครับ หอมหัวเนาะ เขือเทศครับผม พวกผักนี่เขาสิไปใส่ใน หม้อเอา อืม เดี๋ยวมาปิดฝาไปเลย นะครับ ได้เวลาพี่น้อง ได้น้ำซองครับผมสีหวานบ่บุแต่น้ำแรกมันหวานแฮง เดี๋ยวสิมาขันขี้นะครับ จอหัว สาโทเห็ดลองกินปีใหม่ครับ แต่ตัวนี้อาจสิแห้ง เพราะมันแช่ไว้ด้นนะ แช่น้ำสามมื้อสี่มื้อกินได้เลยตัวนี้เป็นอาทิตย์ละ เนาะขันใส่ในการโหลดเนาะ คือสิบดจะดีดอกพี่เนาะ หอม
โจมแล้ว
เนี่ย
เขาก็จะปิดหม้อ
นี่ครับเดี๋ยวสิไปทิ้งไว้ข้างนอกให้มันตกตะกอนลงก่อนครับ เดี๋ยวค่อยสิมาจัดการ นะครับ ตัวนี้เขาหมักซีอิ๊วดำน้ำเด้อพี่น้อง จักหน่อยครับให้มันออกสีสัน เรื่องลงย่างครับผม มาเบิ่งทางต้มหม้อไฟเขาครับโอ้ย หอมๆเลยพี่น้องขนาดท่านยังใส่อันนี้เด้อ ใส่หอมเปรี้ยลงไปครับผม สีสันต้มยำ หม้อไฟครับผมเห็ดยำเกิดๆเลยพี่น้องเห็ดโคก ยำแซ่บยำกรอบครับ
ตูมันก็ปิดเหรอ
อืม อืมสีสันก็ต้องสิอันนี้มาครับ นะครับโอ้ยสีสันพี่น้อง โอเคแล้วครับนะครับโอ้ขั้นตอนนี้ใส่ผักเลยพี่น้อง ต้นผักซี่เขามีบ่
อืม มึงตลาดก็บ่มี
ใส่เลยครับ ตบด้วย พริกครับผม นี่แหละพี่น้อง ต้มยำต้มแซ่บ แบบจัดๆครับผมกว่าพริกใส่หอมๆนี่ครับเมื่อกระปุกเขาอย่างเดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ด ตำบักฮวงพี่น้อง นะครับเอ้ย ตำบักฮวงพี่น้องตำบักฮวง ตัวอย่างสาโทครับสาโทเราโทยกบาทครับ กำลังตกตะกอนลงครับผมมาเด้อพี่น้องแซ่บๆเนื้อครับ ตากหอนๆมาใส่ก็ต้องจุดไฟใส่ครับเดี๋ยวจะมาปิดฝาให้มันฟดอีกจักน้อยเนาะ สุดเท่านั้นครับผมอากาศเย็นๆจังสินะครับผมแซ่บๆนี่กันพี่น้องเอ้ยผมสาโทก็ต้องตกตะกอนเลย เฮ้ย
อืม
มันละแห้งพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม ใส่บ่ใส่ส่วนโดดเนาะ กินสองคน อ๋อสุดยอดพี่น้อง เห็ดโคกครับเห็ดโคก ยำกึดๆเลยครับ อืม ออกครับ อืม อ่าพี่น้องแซ่บๆ หมึกฮะ อืม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อืม อากาศหนาวๆเลยคือพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งเห็ดโคกครับ
แต่น้ำ
ความหอมบ่ต้องเว้าถึงครับผม คำนี้เออนี่หอมเปรย์ใส่น้ำแล้วก็สะระแหน่ครับผม เก็บมาจากห้อง อืม
เอาเบิดแล้ว นั่นน่ะ
เสียงอยู่ข้างใน
นึกว่ามันเขาจุดอยู่ข้างล่าง
อืม ฝากกินไฟเสมอพี่น้อง <laughs>
อืม
กับวันศุกร์ครับผม หม้อไฟซื้อมาจากบ้านเฮาพี่น้อง เราพวกกุ้งพวกปลาหมึกนี่ซื้ออยู่นี่ครับ
โอ้ย
หอม อ๋อ หอนหอน สลัดเห็ด อืม
อ่ะหัวข้อ
จิโน่ไปวันเกิดโม ลงมาก็เขาเลี้ยงพิซซ่าว่า
เฮ้ยมันก็เป็นสีนี่วะเนาะ มันไม่อยากติดในโคก ต้องเจออันเนี้ย นมข้นเขาเป็นภาษาหรอ หนังมันคือข้นๆ
หมูยอครับ เราโทษออกหวานๆฝืดๆแล้วพี่น้องเอ้ย มันแห้งโพด พาน้ำไปด้นครับ
โอ้ยเผ็ดหยัง
หาเห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดยำแซ่บกรอบดี มันจะได้เพิ่มน้ำอีกบ่ ซุปเห็ดโคกก็แซ่บเด้อพี่น้อง ซุปซุปเนี่ยโอ้หอมๆเลย อืม อืมเนี่ยเริ่มแตกแล้วบาน <laughs> ความเผ็ดเอาแล้วพี่น้อง จ้าจานขึ้นมาแล้ว
ต้มเนื้อเปื่อยก็ได้แล้วเนาะ
อืม โอ้ย
โอ้ย กันใหญ่ปวด
อืม แล้วถูกไหมเนาะ อากาศหนาวๆสิมันต้องเจอจังสิล่ะพี่น้องเอ้อ สดร้อน เป็นตรงโลงตรงข้างล่าง น้ำเยอะหลายอยู่ครับ อืม อืม พริกนี่หอมแห้งขั่ว ไฟอ่อนครับใส่น้ำมันหน่อยๆ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปรุงหลายอย่างหรอก บ่ได้ผักเฮาพออันเฮาพา หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆครับ ขาดบ่ได้คือหอมเปรย์ กับสะระแหน่หยอดลงไปจักหน่อยนั่นแหละโต๊ะหอมโต๊ะแซ่บเลย กลัวพริกใส่บาง ทั้งเผ็ดทั้งหอมบักพริก รสชาติให้มันออกเปรี้ยวๆน้อยๆครับ เปรี้ยวครับเปรี้ยวเดี๋ยวความหวานสิออกมากับกุ้งกับปลาหมึกเองมัน อืม แซ่บแต่ในเห็ดนี่แหละ เห็ดอย่างเกิดเนี่ย บ่แม่นเห็ดบ่สุกเลยพี่น้องเห็ดสุกอยู่ครับ แต่มันเป็นเห็ดโขกนานยำเกิดๆ เนาะเย็นก็เย็นละบาดนี้ข้างนอก เหงื่อแตกแล้ว เย็นๆเลยพี่น้อง ไปไว้ข้างนอกแป๊บเดียวก็เย็นละ ตอนเห็ดโคกครับ โอ้จาจานเหงื่อแตก หวนเลย
ได้
ตอนเห็ดโคก อืมถึงบอกม่วงบ่เนาะมัน <laughs> ไม่ตังไม่เยอะปลาหมึกเต็มเลย
เอาละ
เห็ดโคกพี่น้องเอ้ย
ว้าย แน่นท้อง
ร้านกับร้านพี่น้องเอ้ยเจอ รสชาติของลูกอีสานเข้าไปคือสิ คักคือกันล่ะปะ บ่เป็นร่องคือกันล่ะพี่น้อง
ฮะ เดี๋ยวจะกิน
เจอรสชาติลูกอีสานในต่างแดน ก็สิห่อซื้อคือกันครับ แหยงกับส่วนอยู่มื้อนี้ ไปกินเนื้อย่างเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดต้มยำเลยว่า ต้มยำย่างปลาหมึกย่างกุ้ง เพิ่นเฮ็ดเนื้อย่างกินอยู่สองสามคน บอกให้เราโทรไปซีมอยู่ฮะ
อืมมันก็หวานแสบไปเลย
เบิ่งเดียวพี่น้องเอ้อ น้ำมันตกตะกอนลงมาพี่ครับ เดี๋ยววังปีใหม่นะโอ้ยหวาน หวานแล้วเมาแห้งตัวนี้เมาแห้งแต่ว่าหวานบ่แห้งพี่น้อง มันเริ่มแก่แล้ว เราออกหวานหวานอยู่หวานหวานฝืดๆครับ เราผสมบ่หยัง ครับครับ เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เจ็บแซ่บน้อง นะครับเออเบิ่งเดี๋ยวเราบ่ได้บอกเป็นเด้อพี่น้องล้านกับล้านครับว่า นี่เดี๋ยวกุ้งเดี๋ยวอยู่ตัวนึงเอามานะครับ สำหรับต้มยำลูกอีสานในต่างแดนครับสุดยอด หอมครับ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมคลิปหน้าแซ่บๆในกันครับ